ไม่รู้ว่าใครจะอ่ายอมใครนะครับบอกตรงว่าไม่รู้ใครจะยอมใครนะเรื่องนี้นะแอดพูดได้เลยว่า ยาก มันมันแก้กันไม่ได้หรอกนะครับ เรื่องศิษย์กับอาจารย์เนี่ยนะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับอาจารย์นี่จะโดนลูกศิษย์เล่นงานตลอด <laughs> เออ มีแล้วลูกศิษย์ ใครเข้าไปเนี่ยมีแต่หนีนะบอกตรงนะงานนี้อาจารย์เนี่ยเออเข้าไปปุ๊บนี่หนีอาจารย์แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว นะ อาจารย์แกก็โดนไปนะครับเออ ส่วนมากอ่ะมีแต่อาจารย์เนี่ยมีแต่คอยสั่งสอนลูกศิษย์หรือตำหนิลูกศิษย์นะครับถ้าทำตัวไม่ถูกอย่างงู้นอย่างนี้ แต่นี่กลับกันนะครับ เอฟ ซี <laughs> เออมีแต่ศิษย์เนี่ยตำหนิอาจารย์ นะที่ทั่วไปเนี่ย เออมีแต่ตำหนิอาจารย์ทั้งนั้นนะครับ นะ จริงๆมันต้องเป็นอาจารย์ตำหนิลูกศิษย์นะครับเออทำตัวเพื่อที่ ทำตัวไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อาจารย์จะคอยสั่งสอนลูกศิษย์ไว้อยู่ในกรอบนะครับอยู่ในศีลในธรรมนะ แต่แต่อันนี้ก็แปลกนะ เอฟ ซี นะ <laughs> แปลกว่า มีแต่ลูกศิษย์ คอยตำหนิอาจารย์ว่าอย่าออกมาเลยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำแบบนี้ เออไม่ดี นะ นี่ไงนะครับ เอฟ ซี นะแอดก็ไม่รู้ว่าใครใครนะฝ่ายไหนนะครับ ที่มันเป็นแบบนี้นะผิดยังไง นะ เออปวดหัวนะ เอฟ ซี นะงานนี้ ทำให้เครียดเลยนะครับงานนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเครียด คนเข้ากระตำหนิติติงกันมาแหละ เพราะอะไรอ่ะ ปัญหานี่มาจากไหนรู้เปล่าเนี่ย มันบานมาจากตรงนี้นะครับ สี่กอนี่แหละนะครับบานมาจากเริ่มจากตรงนี้นะครับ อืมว่าเรื่องอะไรล่ะ จกนา <laughs> เออ นะ ทุกวันนี้มีปัญหากันกันตรงนี้แหละนะครับ แตกกันไม่ออกนะไม่รู้ว่าใครกุมความลับใครกันแน่นะเออคนนี้ก็บอกมีความลับ นะทางนี้เขาก็บอกเขามีความลับอยู่เอออย่านะ เอออย่ามาเดี๋ยวเปิดนะอย่ายึกยักกูเปิดนะ จะเปิดเอะอะก็จะเปิดซีดีอย่างเดียวแหละนะครับไม่ได้นะครับ นะ ซีดีนี้ข้างในเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามีอะไรนะครับเออทุกคนเคยรู้ไหม แอดก็เคยฟังนะแอดบอกเลยนะแอดก็เคยฟังนะแต่ ไม่ค่อยรู้เรื่องนะซีดีของเขาบอกตรงนะครับไม่ค่อยเข้าใจ เออบางทีก็มีแต่เสียง คุยแล้วไม่ชัดเจนนะครับมันไม่เป็น เป็นเรื่องเป็นราวนะมันต่อประติดประต่อไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไร ถ้ามันเกี่ยวข้องกับช่างใหญ่เนี่ยเรายังพอเข้าใจได้ยังพอมีผลอ่ามันมีอ่าผลประโยชน์อยู่ คิดว่าอย่างนั้นแต่ที่ฟังมา อ่าหลายๆคลิปนะ มันก็ไม่เกี่ยวกับช่างใหญ่ นะ เออไม่เกี่ยวกับช่างใหญ่ ก็นี่แหละ ก็รอให้เขาเปิดอยู่นะครับไม่รู้จะเปิดวันไหน <laughs> เออ นะ เขาบอกเมื่อไหร่ คอยฟังนะ เอฟ ซี นะเขาบอกเมื่อไหร่ถ้าเขารับหมายศาลเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเปิด เออเขาจะเปิด เราก็จะรอดูวันนั้นนะครับว่า ถ้าเขารับหมายปุ๊บเนี่ยเขาจะเปิดทันทีนะงัดออกมา เอ่อพังกันไปข้างหนึ่งเขาว่างั้นมันต้องพัง นี่เห็นไหม อ่าเราจะได้รู้สักทีเลยว่าความจริงมันคืออะไร นะ แล้วก็ให้เห็นนะครับว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรยังไง คนภายในหรือไม่นะครับหรือว่าคนภายนอก อ่าเห็นไหมเราอยากจะรู้ตรงนี้ไหมไหมล่ะ ใช่ไหม แต่เราก็ไม่รู้ ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ สองสาม ปีที่ผ่านมาก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ อืมนะ พังนะครับงานนี้ เออนะ ไม่รู้ว่าจอมยุทธนะครับลงมาจากเขานี่ก็ต้องว่ากันเลยนะครับตอนนี้ประลองยุทธกันอยู่นะครับว่า ศิษย์กับอาจารย์ตอนนี้ก็ประลองยุทธกันอยู่ นะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะ เอฟ ซี ต่างคนต่างอ่ามีประเด็นมีปัญหานะครับนะ เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ยอมกันไง เออแต่ก็ยังว่าแหละนะครับ ในเมื่อเราอยู่ตระกูลนะครับนะศิษย์วัดเส้าหลิม <laughs> เออ ศิษย์วัดเส้าหลิมนี่มัน ก็อย่าก็รู้รู้กันอยู่นะครับว่าอ่าสำนักนี้นะครับ เรื่องยุทธ อ่าวิทยายุทธแล้วไม่เป็นสองครับไม่มีรองใครแน่นอน นะ เออมีปัญหาก็ต้อง ประลองกับอาจารย์นี่แหละนะครับไม่ได้ไปไปลองกับใครหรอกนะครับร่ำเรียนมาก็ต้องงัดกันว่ากันไป อืม ชัดเจนนะ เออแปลกใจนะ เอฟ ซี ในงานนี้โอ้เห็นแล้วบันเทิงจริงๆนะโอ้โหใส่กันยับเลยอ่ะบอกตรงๆนะครับงานเนี้ย ยับเยินนะครับ อืม ย่นเลยล่ะเอาง่ายๆอ่ะ เอฟ ซี อืม ปะทะกันเดือดมากอ่ะบอกกันง่ายๆนะ เออ เออ ยอมกันไม่ได้ทีเดียวนะครับ ก็ต่างคนต่างใส่กันแหละนะครับทำยังไงได้ เออ อืมใครเอาไปแอบบันทึก เออ <laughs> ใครใครแอบไป บันทึกเสียงนะครับ โอ้งานนี้ไปกันใหญ่นะครับนะ เออไปกันใหญ่ เละเทะฮะบอกตรงนะครับงานนี้เละเทะบอกเลยนะครับ แอดไม่รู้ว่า ใครเป็นต้นเรื่องแล้วก็มี มีอลิกับใครบ้างเนี่ยคู่ไหนเป็นคู่ไหนบ้างเนี่ยตอนนี้งงไปหมดแล้วนะบอกตรงนะ อืม งงไปหมดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคู่นี้กับคู่นี้เอาคู่นี้ลงคู่นั้นขึ้นอย่างเงี้ย <laughs> เออ คู่นี้ลงคู่นั้นขึ้นไม่รู้เลยเหมือนกันว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหนอะตอนเนี้ย เออซัดกันนัวเลยนะครับ เออ นะ ต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยเนี่ยนะเห็นไหมขึ้นกันเละเทะเลยตัวนี้นะ <laughs> เออขึ้นกันเละเลยนะ เอฟ ซี นะดูเอาแล้วกัน เออ คือต่างคนนะ เอฟ ซี นะต่างคนต่างก็ชี้แจงนะครับชี้แจงในเรื่องของตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยไม่เกี่ยว อ่าตัวเองเนี่ยพูดถูกแล้วนะครับพูดถูกแล้วไม่เกี่ยว นะแต่ละคนเนี่ยเขาเขาต้องมีความมุมมองของตัวเองต่างคนต่างไม่ยอมเอาง่ายๆจะงัดนะเอองัดข้อเอาดิ <laughs> เอาดิ เออ นะต่างคนต่างไม่ยอมเพราะว่าอะไร อ่าเขาก็มีเหตุผลของเขา นะแต่ละคนเขาก็มีเหตุผลของตัวเอง ว่าพูดกูก็พูดหมดแล้วนะ เออมึงยังไม่จบอีกเหรอเออ พูด นะเรื่องราวทั้งหมดกูก็พูดไปให้หมดแล้วไงมึงอย่ามาพูดอีกนะครับโอ้โหอะไรกันไม่รู้นะหลายเรื่องเลยนะครับ เอฟ ซี เออสุดท้ายแล้วมันจะจบที่ตรงไหนอ่ะ มันกลายเป็นตอนนี้นะไฟลามทุ่งแล้วนะตอนนี้นะครับ <laughs> ที่หนักๆเนี่ยนะ ที่หนักๆคือพระเข้ามาเอี่ยวนี่สินะครับแอดตรงนี้แอดงงเลยนะ เอฟ ซี นะ เออ จริงๆไม่ควรนะเอาง่ายๆนะเออบอกตามหลักแล้วจริงๆก็ไม่น่าละนะ เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของอ่าทางโลกเขานะครับอ่าทั่วไปเนาะทางโลก แต่นี่โอ้โหแกกระโดดเข้ามาแบบนี้นี่ก็นะ แอดว่ามันไม่มี ไม่มีข้อดีหรอกนะ มีแต่เสีย เอาจริงๆ เสีย มีแต่เสียเปรียบอะเอาง่ายๆนะ อืม ต่างคนต่างก็จะเอาอ่าเหตุและผลของตัวเองนะครับเหตุและผลของตัวเองขึ้นมา เพื่ออ่าเพื่อการันตีว่าตัวเองเนี่ยพูดถูก เอ่อ เรื่องอ่าช่างใหญ่ป้าแปลงผักเนี่ย นะครับ ตัวเองพูดถูก นะ ว่าเราเราพูดอ่าให้ข้อมูลแค่นี้ อ่าแล้วคนอื่นก็เอาไปขยายความเพิ่มไปอีกทำให้ ไอคนที่พูดเริ่มต้นเนี่ย นะครับเสีย <laughs> เออเสีย นะ ไปกันเลยนะครับงานนี้นะครับปวดหัวเลยเออ นะ คือทุกคนมุ่งมาอยู่ที่ไหนรู้เปล่า มุ่งมาที่สี่กอ นะปัจจุบันนี้นะ รอบนอกตะเวนที่ไหนก็แล้วแต่มุ่งมาที่จุดเดิมก็คือที่สี่กอแล้วทำไม ไม่มาตั้งหลักอยู่ที่นี่ซะเลยล่ะ เออจะได้รู้ดำรู้ชมพูกันไปเลย นะ จะได้มาเคลียร์กันตรงนี้เลยนะมันเป็นที่จุดเกิดเหตุไม่ใช่เหรอ เออแต่คนภายในนี่เขาเงียบกริบป่านนี้เขานะอาบน้ำนอน นะดูละครละครน้ำเน่าไปไม่ดีฝ่าหรือนะครับ ใช่ไหม เออโยงกันไปโยงกันมาโยงนู่นโยงนี่นะครับ เอฟ ซี นะไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โยงเรื่องราวต่างๆนะ เออปวดหัวจริงๆนะครับ คุณลาดิษนะครับสวัสดีครับผมนะครับ เออ ปวดหัวไหมนะครับ เอฟ ซี เครียดเลยนะครับงานนี้ ไม่เข้าใจเลย <laughs> นะ ไม่เข้าใจนะครับงานนี้มาได้ยังไง เออ ตอนนี้ นะ ลูกศิษย์ก็ตอบ ตอบอาจารย์ ตอนนี้นะอาจารย์เหรอก็ตอบลูกศิษย์นะครับ เออตอบลูกศิษย์ตอนนี้นะครับบอกกันได้เลยนะครับอืม นะ คืนนี้ เคลียร์กันไปเลยบอกตรงๆนะคืนนี้เคลียร์กันไปเลยนะเคลียร์ต้องจบนะ คืนนี้เคลียร์ต้องจบนะครับประเด็นเนี้ย เอาจริงๆ อืม นะ รู้สึกว่าใครไม่รู้ว่าผิดถูกกันนะแอดแอดไม่รู้ว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกนะเอาบอกตรงๆนะครับ ไม่รู้เลยนะครับว่างานนี้ใครผิดใครถูก อ่า นุนรัตนันนะครับ ศึกวัดเซาหลิมใช่ครับผมมันศึกวัดเซาหลิม แล้วคิดดูว่า วัดนี้นะครับ วิชาท่านแก่กล้านักจะบอกไว้ได้เลยนะครับสิบแปดมนุษย์ทองคำนะจะบอกไว้เลยนะถ้าผ่านด่านอรหันต์นี่ได้ไปนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะนะ บอกได้เลยงานนี้โอ้โหสู้กันบันเทิงมาก บอกได้เลย เออ จริงๆเนี่ยบอกได้เลยนะ อ่าจริงๆคือ มีแต่อาจารย์ที่สั่งสอนศิษย์ถูกไหม ส่วนมากใช่ไหม อาจารย์ท่านจะสั่งสอนศิษย์ว่าลูกศิษย์เนี่ยเดินไปทางถูกหรือเปล่าหรือว่าไปทำตัวอ่าอิเล็กเกเรเถไถไปทางไหนอะไรยังไงเนี่ย อาจารย์ก็จะคอยสั่งสอนศิษย์เพราะว่าเป็นอาจารย์ แต่นี่กลับกันครับ มีแต่ศิษย์นะครับสั่งสอนอาจารย์ เออ มีแต่ศิษย์นะสั่งสอนอาจารย์นะตอนนี้นะครับ เออ ไม่ให้ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ เอ๊ยยังไงใครเป็นศิษย์ใครเป็นอาจารย์กันแน่เนี่ย งงเลยนะเนี่ย นะ เออ นะ ไม่รู้ว่าใครเป็นศิษย์ใครเป็นอาจารย์นะตอนนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ เออ จริงๆส่วนมากอาจารย์แกก็จะสั่งสอนศิษย์นะ ให้อยู่ในศีลในธรรม ให้อยู่ในลู่ในทางนะครับนะ ไม่ออกนอกลู่นอกทางนะครับ ส่วนมากอาจารย์ทั่วไปเขาก็จะสั่งสอนลูกศิษย์แบบนี้นะ แต่ที่ผ่านมาเราก็เห็นเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ที่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ <laughs> มีแต่ศิษย์นะครับ สั่งสอนอาจารย์ แล้วอาจารย์จะโดนตำหนิอย่างต่อเนื่องนะครับ นะ เออ เหมือนช่างใหญ่เห็นไหมล่ะ ช่างใหญ่แกก็เคยมาสั่งสอนอาจารย์เหมือนกัน นะ เออ มาสั่งสอน